เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม โยมอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ นะ มาลองชิมดูว่ามันเป็นอย่างไรนะเผื่อใครไม่เคยเห็น ลูกจะประมาณนี้ เรียกว่าต้นบักผีพวน หรือต้น นมโค นมวัว มาแล้ว แล้วก็จะแบะครึ่งออกมาก็ได้ จะเป็นเม็ดประมาณนี้คนเดียวนะใครเคยทานบ้าง หวาน บีบไปมันจะเป็นอย่างนี้อยู่เม็ด มีใครเคยทานบ้าง <laughs> แซ่บๆนะถ้าไม่ค่อยสุกมันจะเปรี้ยวหน่อยนึง รสชาติจะหวานๆหน่อย เป็นเม็ดอย่างนี้ หวาน มันไม่ต้องเคี้ยวคุณโยม ใครเคยทานบ้างโยม เป็นประมาณนี้ หาทานได้ยากคุณโยม นะบักผีพวนหรือว่าต้น นมโค ประมาณนี้ หวาน เป็นผลไม้กินเล่นนะแถวบ้านนอก นะซึ่ง แต่มันจะอยู่สูงมาก นะ ต้นมันจะอยู่สูงเพราะมันเป็นเครือขึ้นไปอร่อย หา ทานได้ยาก ต้นเป็นเครือโยมสามารถเป็นร่มเงาได้นะ อร่อยโยม เจริญพร